เรื่องน่ารู้ก่อนดู Lights Out มันออกมาขย่ำ Lights Out มันออกมาขย่ำมีต้นฉบับเป็นหนังสั้นยอดนิยมในชื่อเดียวกัน หนังสยองขวัญที่มีความยาวประมาณ สอง นาทีกว่าๆที่มียอดดูทาง YouTube มากกว่า สิบสอง ล้านวิว Lights Out นอกจากจะได้เดวิด เอฟ แซนเบิร์กผู้กำกับคนเดิมเจ้าของ Lights Out เวอร์ชันหนังสั้นมากำกับหนังยาวครั้งนี้ หนังยังได้ลอตต้าลอสเทนนักแสดงคนเดียวกับที่เล่นในหนังสั้นต้นฉบับมาเข้าฉาก และเธอคนนี้รับเหมาเล่นหนังสั้นสยองขวัญของเดวิด เอฟ แซนเบิร์กทุกเรื่อง เพราะเธอคือภรรยาของเดวิด เอฟ แซนเบิร์กผู้กำกับ หลังจากกำกับ Lights Out เวอร์ชันหนังยาวเรียบร้อยแล้ว ทางสตูดิโอก็ตัดสินใจให้เดวิด เอฟ แซนเบิร์กมารับหน้าที่กำกับ Annabelle ภาค สอง ต่อทันที
One of us is being haunted by this thing. Is being haunted
Lights Out คืองานที่ผู้กำกับปฏิเสธจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการถ่ายทำเหลือเพียงใช้ในการแก้ไขบางจุดเท่านั้น
by this thing.
และตัดสินใจจะสร้างสรรค์ในแบบ manual ซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นการทำตาเรืองแสงของผีในเรื่อง ที่เจ้าตัวตัดสินใจใช้เทปเรืองแสงแบบนี้ เพื่อทำมันขึ้นมาอย่างในการทดสอบ ทำให้หนังสยองขวัญเรื่องนี้ใช้ทุนไปเพียงแค่ ห้า ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น
Then something really bad happened to her.
การแจ้งเกิดในฐานะผู้กำกับหนังใหญ่ของเจ้าของหนังสั้นยอดวิว สิบสอง ล้านครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
Afraid of the dark.
การได้ชื่อของเจมส์วานเจ้าของแฟรนไชส์ หนังสยองขวัญ
And that's what she feeds on.
The Conjuring มานั่งแท่นโปรดิวเซอร์จะการันตีความสยองขวัญได้แค่ไหน นี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้ Lights Out มันออกมาขย่ำ
สำหรับหนังเรื่อง Lights Out นะครับ หนังมันทำจากอย่างที่เราดูข้อมูลกันเนาะหนังมันทำจากหนังสั้นประมาณ สอง นาทีครึ่ง หนังไม่ได้อยู่ในเกรดหนังผีที่ดีเยี่ยมเหมือนเราดู Conjuring ครับ แต่หนังก็มีอะไรน่าสนใจครับ มุกในการเล่นในการหลอกผีกับการสร้างความระทึกในเรื่องเนี่ยใช้ได้ทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็โคตรลุ้นเลยอะ
ความรู้สึกแรกที่เราออกมาจากโรงอะรู้สึกว่า เออ น่ากลัวเนาะอะไรเงี้ย เราเกรงมากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรารู้สึกว่าทั้งเรื่องมันทำให้เราจมลงไปอยู่ในเรื่องได้ตลอดเวลา
ผมว่าหนังสั้นเนี่ยผมให้สิบเต็มเลยนะคือเรื่องการเล่นกับไฟพอปิดไฟตัวประหลาดออกมาพอเปิดไฟแล้วมันหายตรงเนี้ยทำให้หนังสั้นเรื่องนั้นดังขึ้นมาพอทำเป็นหนังยาวปุ๊บมุกมันก็เป็นมุกเดียวอ่ะมันไม่สามารถไปหาจุดที่มันพีคที่สุดของมันได้หนังมันก็เลยดูเรียบไปหน่อย
โอ้โฮ จะบอกว่า เออ ตกใจทำให้เรารู้สึกกลัวรู้สึกหลอนได้จริงๆ เนื้อเรื่องมันก็อาจไม่มีอะไรมาก เฉลยปมเร็ว ไม่ได้ซับซ้อนมาก ถามว่าเป็นหนังผีที่น่ากลัวไหม เราบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีที่น่ากลัว สำหรับเรื่องนี้เราให้ไป
เจ็ดเนี่ยนะ
เจ็ดคะแนนครับ